สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับ Roblox นะครับผมอยู่ในเกม Squid Game นะครับมันเป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดตามด่านตามด่านนะครับถ้าใครได้ดูหนังก็จะได้รู้นะวันนี้ผมได้มีโอกาสมาอยู่ใน Squid Game เพื่อคว้าเงินรางวัลหมูทองที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับ
เฮ้ย นายชื่ออะไรอะ นายชื่ออะไรอะ
โอ้ย
นาย
เป็นลมบ้าหมูเหรอ
นายก็อยู่ในเกมนี้อย่างนั้นเหรอเกมนี้มันตัดสินชะตาชีวิตเลยนะนายจะต้อง
ใช่ ใช่ หุย
ร่วมมือกับฉันโอเคไหม
ได้ฉันชื่อน้องไว้นะ
เราชื่อล้นชาวคุกกันบีนะ
เร็วเกมจะเริ่มในอีก45วิ เราต้องไปเตรียมตัวแล้วเปล่า
ใช่
เอาไป เข้ามาแล้วเข้ามายัง
เข้าไงอะ
อยู่หน้าประตูยัง
โอ้อยู่แล้วใครมาเด้งอะ
รอที่หน้าประตูรอที่หน้าประตูไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรข้างในนั้นบ้างนะครับ แต่ว่า
เงินมันจะต้องเป็นของฉัน
เงินรางวัล เท่าไหร่นะ
<laughs>
โอ้ย 4,000 ล้าน
4 บาท
เข้าสู่เกมที่หนึ่ง
โอ้โห
ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game ไอ้ Squid Game นี่เป็นเกมแรกของหลายๆเกม มีเส้นสีแดงและก็เส้นสีเขียว ข้ามไปอยู่อีกฝั่งให้ได้แล้วเจ้าจะปลอดภัยภัยภัย เฮ้ยจะ
โอ้
ไม่หยอดปะ
เว้ย
เฮ้ยจะปะเนี่ย
เอ้ย
เธออยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังเธอเนี่ย
อุ้ยอุ้ยมีคนตายข้างเลย เฮ้ย อุ้ย
โอ้ยไปรอด้วยดิรอด้วยเดินเดิน
เฮ้ยจริง
ไปเร็ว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 
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยต่อหน้าต่อตา
อุ้ยด่าเธอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเธอมาอยู่หลังเขาไปเนี่ย
เฮ้ย เร็วเร็ว
ว้ายเธอมาเขาทำไม
เฮ้ย โอ้ย เธอตาย เธอตายไปแล้ว
อ้าวตายเหรอ
เธอตายเหรอเอาใหม่เธอจะเริ่มใหม่ปะ
อะไร ตายดิ เธอชนะปะ
เขาเข้ามาหลังเต้นแล้ว
อ๋อเหรอ
เล่นใหม่ไปเล่นใหม่
เธอใจร้ายเธอฆ่าเขาไหนบอกว่าจะร่วมมือ
เอ้า เร็ว
ว้ายเธอมาเขาทำไม
<laughs> ตลกอ่ะมันตลกอ่ะ
เป็นอะไร
ทำไมเธอโดนยิงวะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
มันผลักเพื่อนได้นี่
ถ้าไอ้เมื่อกี้เขาดึงเธอมั้งนี่ว่าเธอเนี่ย
อืม
ไงเขาไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนทรงผมมา
โอ้เปลี่ยนไงอ่ะ
เฮ้ยเกมจะเริ่มแล้วไป
เฮ้ย
เรากลับมาเจอกันอีกครั้งฉันเกิดใหม่นะ
เฮ้ย
ในการมา Squid Game ครั้งเนี้ยนะ ฉันมาเพื่อที่จะ ช่วยกับแกอะเราต้องช่วยกันให้รอดชีวิตนะ
แน่ใจนะ คิดจะประกาศศึกอย่างนั้นเหรอ รอบต่อไปเตรียมรับชมได้เลย
เราต้องช่วยกันสิ
ไม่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 
เราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยล่ะ
ไม่ ไม่ไม่
อะแล้วประเทศชาติจะอยู่ยังไงโอ้ทำไมเขาแต่งตัวกันเท่ๆอ่ะทำไมเราเล่น Roblox กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังเป็นตัวเดิมๆ
แหมก็สมัครใหม่ทุกครั้งที่เล่นเลยไม่ใช่เหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ Squid Game นี่คือด่านแรกของหลายๆเกม
ฮะเขาจะอยู่หลังเธอ อ้าว
รีบไปไหน
ไม่เดินนะ
เฮ้ย อุ้ย
เขาจะอยู่หลังคนนี้
เร็ว
เธอมันผลักยังไงอะ
คลิกปะคลิกที่ตัว อุ้ยเธอ เฮ้ยมันกระโดดได้ไม่โดนยิงเหรอ
เอ้ยระวังเขา
<laughs> นิ่งไว้นิ่งไว้
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
นิ่ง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  นิ่งไว้นิ่งไว้
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยโอ้ เร็ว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 
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เร็วเร็วนิ่ง
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เร็ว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  อุ้ยเดี๋ยวคนนั้นดิเดี๋ยวคนขวาดิ
ทำไมเขาพักไม่ถึงนะ
ต้องถึงต้องตัวใกล้ๆตัว เธอ
นี่แน่ เธอผลักเขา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  เธอมีคนเดินย้อนมาเดินย้อนมา
อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้
มันจะมาผลักเธอ มันจะผลักเธอเธอระวังเขาจะจัดการให้ สมหน้า
เฮ้ยมันโคตรปั่นเลยอ่ะ
มันจะแกล้งเธอ
เฮ้ยเขาเดินไม่ได้
เฮ้เขาผ่านแล้ว
เฮ้ยมันกวนอ่ะ โอ้โห
ตายตาย
จะไปยังไงอ่ะโอ้
เขามาแล้ว
โอเค เฮ้ย
โอ้ย
เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ ยินดีต้อนรับสู่เกมน้ำตาล พวกเจ้าจะต้องตัดคุกกี้ ตามเส้นให้ได้ ถ้าเกิดว่าคุกกี้พังเมื่อไหร่ แกตาย
เฮ้ย
เอาวะ โหง่ายๆเฮ้ยเฮ้ยมือสั่น
เขารูปทรงกลมอ่ะเธอ
เฮ้ยมืออุ้ยโอ้โหมีคนตายโอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ทำไงอ่ะ
ก็วงไงค้างแล้วก็วงค้างแล้วก็วงตามขอบอย่าแตก
อ๋อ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  เธอรูปอะไรหรอ
กลมๆเขาได้ลูกกลมๆ เขาเสร็จแล้วเฮ้ยไหนอะ
ทำอยู่มีคนมาบังเขา ออกไป
ไหนเธอ
วงกลมเสร็จแล้ว
เฮ้ยมีคนบังได้ด้วยเหรอบังแล้วไม่เห็นเหรอ
มีคนมาบังเขา บังบังบังไปบังเร็วไปบังเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมันชนะเลยคนเดียวเดี๋ยว
เลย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 
บังนี่บังนี่ บังนี่
โคตรจะเหลี่ยม
เดี๋ยวมาได้เงินล้านเราต้องทำให้ได้เงินล้านไม่ได้
นี่เธอคนนี้คนนี้คนนี้เหลือคนนึง
อุ้ย เธอ
ฮะ
เราแกล้งเขาจนเขาโดนยิงตายเลยอะ
สมหน้า เพราะเงินที่เราจะได้เป็นคนแรกคือเรายังไงล่ะ
อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะทำไมให้กลับมาเริ่มแล้วอ่ะ
Congratulations
ยินดีด้วยพวกเจ้ามาได้ไกลมากๆนะได้เวลาพักผ่อนแล้ว
เฮ้ย
แนะนำนะให้อยู่กันเป็นกลุ่มกับคนอื่น
เธออยู่ด้วยดี
ฝันดี
เฮ้ย
เฮ้ย
มันจะมาทำร้ายเขาแน่เลย
ทำไมอ่ะทำไมต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยให้เวลาถอยหลังด้วยอ่ะทำไงอ่ะ
เอางี้นะเธอเขานอนนะเธอเฝ้าให้ด้วยนะ
ไม่ได้ต่างคนต่างช่วยกัน โอ้ฉันลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะทุกคนจะได้ไม้เบสบอลไว้ป้องกันตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ให้รอดในคืนแรกด้วย
โอ้ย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 เธอกดเลขสองกดเลขสองโอ้ยมันเตอตาวะมันมืดมันมืดมันมืด
อุ้ย โอ้ยมองอะไรไม่เห็น
เธอเธออย่าตีหัวเขานะ
เฮ้ย ไม่ เฮ้ยไม่มีใครอยู่ใกล้เราอ่ะ ไหน ได้ยัง
เธอ
เฮ้ย
เธอผลักเขา
เธอมีคนมาหาเธอแล้ว
เขาเดินไม่ได้ เขาเดินไม่ได้เธอจัดการให้หน่อย
มาดิ มาดิ มาดิ
ได้แล้วเดินได้แล้ว
มาดิ เอาเหรอ
อืมเขาหนีก่อนแหละเราต้องหนีเธอเราต้องหนี
มาดิ มาดิ เธอ เร็วหนีมาหนีมา
เธอเธอเธอเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
โอเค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  เฮ้เอ้าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็ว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 
เฮ้ย พวกโหดร้าย
เฮ้ย เฮ้ย
เธอจะไม่หักหลังเขาใช่ไหม
ไม่ เขาหวดไม้เล่นเนี่ย ไม่มีใครอยากบวกกับเราหรอกเราแข็งแกร่ง
ให้เขาไปบวกกันก่อนพอเขาเลื่อนรถใช่ป่ะแล้วค่อยไปลุม ฉลาดป่ะ
ใช่ ใช่ ฉลวด ทุกคนก็ต่างกลัวตายกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ส่วนเราอะ
เฮ้ยมีคนโอ้ยมีคนโดนหัวตายไปแล้วคนนึงอ่ะ
ซ่อน อืม
หน้าหัวชมพูอ่ะนอนแน่นิ่งไปเลยเฮ้ยเธอมีคนโดดมาหาเราเปล่า มาดิมาดิ มาดิหวดนะหวดนะ
มาดิมีสองนะ มีสองนะ
มาดิหวดนะเออ
มีสองนะ2-1ไม่ถือว่าลุม
เฮ้ย
เฮ้ย
หวังว่าทุกคนจะมีคืนที่ดีนะ ลุกขึ้นมาแล้วก็เตรียมพร้อมสู่เกมต่อไป นี่เราอยู่ในเกมอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยจะผลักทำไม
<laughs> เกมต่อไปก็คือชักไกเยอร์ โอ้โหจะมีปุ่มโผล่ขึ้นมา
โอ้ โอ้ย
อะไรวะโอ้โห
เฮ้ย เออเขาอยู่คนละทีม
กุดลัก ใช่เหรอ
อืม
เธอ
อืม
ขอให้เธอโชคดี
เฮ้อ
คลิกอะไรต้องคลิกรัวๆเหรอ อย่า
เขาไม่รู้เลยเขาล่วงไปแล้วเพื่อนล่วงไปแล้วเพื่อนเพื่อน
อย่า อย่า อย่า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  คนที่ยืนอยู่คือผู้รอดชีวิต เฮ้ยเธอไม่นะ เฮ้ย
สวัสดีเราคือวิญญาณ
เข้าสู่เกมสุดท้ายแล้วปะเนี่ย
เกมอะไรอ่ะ
กระจกอะ โหผู้รอดชีวิตเหลือไม่ถึง10เลยอะ
เธอต้องชนะมาให้ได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 ้
เฮ้ยมีคนผ่านไปได้แล้วอะ
เฮ้ยเธอระวังนะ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 
อ้าวทำไมมันอ้าว
เธอ
เธอเห็นเขาเปล่าอ่ะ
เห็น
เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะ
ให้คนอื่นไปก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเธอต้องผ่านมันไปให้ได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 ้ ว้าว
ไม่ไหวอ่ะตู้ไม่ไหวอ่ะ
เธอไม่ต้องเลงเลย อ๋อ อ๋อ
<laughs> ทำไมตัวกิ้งอย่างนั้นวะ
อ๋อ
<laughs> ไปกิ้งคนนั้นทำไม เฮ้ยอย่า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  อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเธอนำคนแรกเลย
ธรรมดา ไง
จ้า ฮะ ทำไมหน้าตามันน่ารักจัง
เย้
เอ้ยเขายังไม่ชนะเลย เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่ามายุ่ง
นิ่งไว้นิ่งไว้ เดี๋ยวนี่ก่อนหยุด
ว้าว ว้าว
ด่านแคะน้ำตาล ใครเสร็จก่อน
แกะน้ำตาล
ใครเสร็จก่อนก็ได้เปรียบออกเลยที่เหลือจะไปวิ่งบังเธอรีบๆเสร็จ
ใช่ โดนปั่นป่วน อุ้ยเขาได้ดาวตายแล้ว เธอได้รูปอะไรอ่ะ
วงกลม
โอ้ยเธอดีอ่ะ
เสร็จแล้ว
เธออย่าป่วนเขา นี่เสร็จแล้ว
เออมีคนปวดเธอแล้วนั่นน่ะเขาไม่ได้ปวดด้วย
เขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้วเธอคนนี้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 เร็ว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 
ไปปวดคนนี้ก็ได้ <laughs> บังไว้บังไว้บังไว้วงกลมมันง่ายจะตาย
เออ
เธอดูเขายืนทับดิเขายืนทับไปเลย
เขาโดนรูปดาวอ่ะ เธอใจร้าย
<laughs>
เท่ากับเธอฆ่าคนหนึ่งคนนะ
เฮ้ยเขาไม่ได้ฆ่าเฮ้ยเขารอดแล้วอ่ะรอดหมดทุกคนเลยอ่ะ
รอดกันหมดเลย
เฮ้ยมีคนมาขวางคนนี้เว้ยคนนี้ก็รูปวงกลมเหมือนกันแต่ว่าเหมือน
ต่อไป
ทุกคนจะมาขวางเอาไว้อ้าว อ้าวรอดไหมเนี่ย
อ้าว
ตาย
<laughs>
<laughs> เอานี้ต่อเร็วหาที่หลบเร็ว
มาเร็ว หลบหลบหลบ เธออยู่ไหนอ่ะ
ไปไหน เร็ว
นี่ข้างนี้เราลุมบูไหม
ไหนอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยระวัง เฮ้ยได้เวลาถอยหลังแล้ว
โอ้ย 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 มีคนหาว่าทีมไหม
ใช่
เธอเอาไง
ตอบไม่ได้อ่ะ
ลุมปะลุมปะลุมปะ
<laughs> เอาจริงเหรอ ทีมก็ได้ทีม
ไม่จริง เฮ้ยเฮ้ยมันโกหกเธอเธอ
เฮ้ยมันตีหลบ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 ก่อนหลบก่อน หลบหลบหลบ
บอกแล้วมันโกหก
นี่ก่อนนี่นี่นี่หุย
หนีแล้วหนีแล้ว
หุยหลบกระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบด้วยกระโดดหลบกระโดดค่อยกระโดดหลบด้วยกระโดดหลบด้วย กระโดดกระโดดยึกยึกกระโดดยึกยึกไว้ขึ้นเตียงขึ้นเตียงกระโดดยึกยึกกระโดดยึกยึก กระโดดยึกไว้กระโดดยึกไว้เร็วกระโดดกระโดด
เธอมาตีเขามาตีเขา
กระโดดกระโดดไปเลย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 
กระโดดแล้วกระโดดแล้ว
เร็วเร็วอาทิตย์หลบขึ้นขึ้นตีขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ว้าย
เฮ้ยเขาโดนตีเหมือนกันเขาโดนตีเหมือนกัน
เธอระวังนะ
หลบได้ยัง
มีคนโดนลุมตุยแล้ว
มันไล่ตีเขาเว้ยมันไล่ตีเขา
อุ้ยเธอระวัง
ต่อไปหลบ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 หาที่ขึ้นหาที่ขึ้นขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงเธอ
เธอเลือดน้อยอ่ะ
ขึ้นที่สูงขึ้นอ้าวอ้าว
ว้าวดีไป
มันไล่ตีเขามันจะฆ่าเขา
มาตีเขาเหมือนกัน
มันจะฆ่าเขานี่นี่กระโดดลงนี้กระโดดนี้กระโดดนี้ไปเลยนี่เลย ไปที่สูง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  ไปที่สูงเร็ว ว้ายข้างบนก็มีคนเฮ้ยเฮ้ยเธอเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปโดนนี้โดนนี้ เฮ้ยไอ้มังกรตายไปแล้วไอ้ปีกมังกรตาย
เธอเขาขึ้นที่สูงแล้วเธอมายัง
คือ แล้วมันโกหกอ่ะมันเกือบฆ่าเขาตายอ่ะ
เขาบอกแล้ว มันเหลี่ยมพวกนี้มันเหลี่ยม
โหเกือบตายอ่ะเขาอ่ะเอ้ยเขาตายปะวะไม่รู้อ่ะ เธอที่สูงยัง เฮ้ยไม่ขึ้นที่สูงเลยเธอโดนไล่หวดอยู่
ยัง เขาขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เธอเลือดเหลือน้อยมาก
ใช่เหรอเขาเลือดเหลือน้อยเหรอ
ใช่โอ้ยเขาตาย
ไม่
โอ้
บอกแล้วว่าโดนไล่อยู่
ใจร้ายมาก
เขาเลือดเหลือเยอะอยู่นะ
ก็เหรอทำไมเขาเห็นสีเหลืองวะตอนแรก น่าจะคนอื่น เฮ้ยเธอเหลืองแล้วเธอเหลืองแล้ว
<laughs> เอ้ย
โอ้ยหงุดหงิดน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรถึงเธอไม่รอดเขาก็จะรอดไปถึงคนสุดท้ายให้ได้เขารู้วิธีกะอ้าวมาดิ มา เรื่องนี้ถนัดบอกเลย พร้อมแล้ว เฮ้ยไปฝั่งนู้นมันคนเยอะจังวะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ด้วยจากประสบการณ์ที่เล่นป๊อปแคทมาเธอต้องต่อสู้
ฮะ ไปกันเยอะไป กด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 ช่วยกดช่วยกด เร็วช่วยกดช่วยกดดิเพื่อนช่วยกดช่วยกด เร็วช่วยกดช่วยกดไม่ไหวเร็วเร็ว หนึ่ง1 2 1 2 1 2 1 2 1 2โหคนเล่นเหนื่อยมากแต่ตัวละครนิ่งกิ๊บ1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2นิ้วจะล็อกแล้ว1
นึกว่าสวีทกันอยู่
2 1 2
แต่เยอะให้ได้นะ
ไม่ไหวแล้วนิ้วหมดแรงหมดแรง1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
แล้วเราจะไปอยู่ด้วยกัน โอ้ได้เลยสิ
เหนื่อยจริง1 2 1 2ไอ้นิ้วล็อก1 2 1 2 1 2ไม่ ไม่ อ้าว
อ่ะ
เอ้ารอดคู่เหรอ เอ้ามีงี้ด้วยเหรอ โอ้ย แขนตะคริวขึ้นเลยอะ มา ดูวิธีเล่นแล้ว ผมไปก่อนก็ได้นะ ว้าว ว้าว โอ้
อ้าว
ย อุตส่าห์รู้วิธีเล่นแล้วอ่ะ ไป โอ้
โจดีซาซา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ต่อหน้าต่อตา
ไม่นี่โดดไม่เป็นไรวะ
เธอคนแรกอีกแล้ว เออมันกระโดดทำไมวะ
โดดแล้วไม่เป็นไรด้วยอ่ะ
งงเลยครับ
อุ้ย รอดแล้ว
ชิวเกิน อย่ามายุ่ง
แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน แกล้งมัน แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน แกล้งมันแกล้งมันแกล้งมัน แกล้ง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 
พอผ่านแล้ว เธอใจร้าย <laughs> เธอฆ่าคน เธอฆ่าคนดักอ้อมเลย
อ้าวตายเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เธอฆ่าคนดักอ้อม
ขอโทษ <laughs> โหได้รูปดาวเลยอะชั่วจัด
ดาวเหมือนกัน รีบกดเร็ว ก่อนที่คนอื่นจะมาแกล้งเรา
เสร็จแล้ว
เย่ได้แล้ว โอ้ยตาแตก
<coughs> ได้เวลาละ
เธอมาเร็วมาแกล้งเร็วยืนขวางโอ๊ย โอ๊ย โคตรเกรียนเลยแต่ละคนนะ
อ้าวผ่านว่ะเฮ้ยเหลือกันน้อยมากอะเธอดูดิ
จริง
ให้เขาเยอะเขาอยู่กับคนละฝั่งกับเธอได้เลยวะ
อืม อืม เฮ้ยปุกก้า
เธอ ใครจะต้องเป็นผู้รอดชีวิตหนึ่งในนี้เธอไม่เธอก็เขาโอ้โหทรงผมอะไรวะน่าปิดตาหมดเลย เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยด่านนี้ก่อน
ที่ปลอดภัยอย่าอยู่ใกล้คนอื่น
ใช่ ไม่ไว้ใจนอกจากเรา
เธออยู่ไหนเขาอยู่นี่โดดอยู่บนหัวเลยนี่ข้างบนนี่
ไหนอ่ะ โอเค
อยู่ตรงกลางดีกว่าขึ้นมาอันตรงกลางนะ ขึ้นมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ถ้ามันมาก็สับฝั่ง
ถ้ามันมาก็ตีมันนี่
อย่าตีกันเองก็พอ
นี่ดูฝั่งนู้นเลยขวาดูขวาเราดิขวาเรา เฮ้ย เฮ้ยเหมือนรอบนี้จะไม่มีใครตีกันเลยเฮ้ยมีคนตีกันทางขวา
เธอมีคนเดินมาหาเราปะ
ยัง ไม่มี คนเหลือรอดอยู่แค่ไม่กี่คนเองนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยเธอดูตู้เต้ตัวต้มเตี้ยมดิใครไม่รู้ต้มเตี้ยมอยู่ข้างล่างอ่ะโดนตีกันอยู่น่ะ
อืม
ปุกก้าปุกก้า
เราอย่าสู้กันเองจะดีกว่านะ
ชีสเค้กมาว่ะเธอชีสเค้กก็เดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยวนี่มาเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว
ชีสเค้กมันแค้นเธอ
ไม่ใช่คนละคนไอ้นั่นตายไปแล้ว
ก็เธอไปบังมันอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่คนนี้
ที่เธอไปบังแกะคุกกี้อ่ะ
ที่เขาบังมันตายไปแล้วนี่ อ๋อเหรอชีสเค้กคือเขาที่แกะคุกกี้เหรอ
แกะคุกกี้อ่ะ <laughs> เราจะให้อยู่ทีมเฮ้ยเธอตีเหรอเอ็ดตีเหรอหืม
เขาฝึกอยู่ฝึกดูปุกก้าดิเธอโคตรต้มเตี้ยมเลยตอนวิ่งอ่ะ
อืมมันตัวปุกก้าเลยอ่ะ
ดูดิ
การ์ตูนคอยดูปะ
ไม่เคยโอ้โห
ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย8 วิไปเร็วเอามัน หัวเลยหัวเลยหัวเลย
นี่นี่นี่คนสูงสูงนี่
หัวพี่เบิ้มหัวพี่เบิ้มหัวพี่เบิ้ม
มันต้องหนีไปแล้ว
ตามตาม
<laughs>
<laughs> หลังเธอหลังหลังปุกก้ามันไล่เธอ
โดดหนีเว้ย
ดูดิปุกก้าเดี๋ยวปุกก้าดิ <laughs> โคตรเลยวิ่งโคตรตลกเลย
มันตีได้เหรอตอนเนี้ย
ไม่ได้ละ เฮ้ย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 ทำไมตัวรู้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เขาอยู่คนละทีมอีกแล้วอ่ะ
ต้อง เดี๋ยวจะคลิกเบาๆแล้วกันพยายามแบบคลิกไม่เยอะ ต้องอยู่ข้างหลังไว้เธออยู่ข้างหลังไว้อยู่ข้างหลังไว้
ทำไม
จะได้ไม่ร่วงคนแรกๆ
โอเค
โอ้จะพูดจนทำไมแล้ว เขาจะไม่คลิกแล้ว
อืม
เพื่อให้มันรอดต้องไว้คลิกไว้คลิกไว้เขาไม่ได้คลิกเขาไม่ได้คลิก
ฮะ ฮะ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 
เธอสู้เธออย่าตาย
ฮะ
เธอ
ไม่ได้
นี่เขาไม่ได้คลิกเลยนะ เขาไม่ได้คลิกเลยนะ
ไม่มีคนกดเลย
<laughs> ไม่ แล้วเราก็ ไม่รอดกันใช่ไหม เราต้องมีคนใดคนหนึ่งอยู่เลยนะ ไม่เป็นไรเขาจะแบกความหวังอันนี้ไว้เอง เราต้องเชื่อมั่น เขาจะชนะด่านนี้ไปให้ได้ ถ้าไม่มีใครไปฉันไปเองนะ
แหม
โอเคตายหนึ่ง สวยปุก้า ไม่มีใครไปฉันไปเองนะ
ใจเย็นๆ เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ให้มีใครไปฉันไปเองนะ
โอ้ยตื่นเต้น
ไปเลยควีนนายรู้วิธีเล่นแล้วนี่ ฉันไปควีนไป
ต้องสลับกัน
ควีนสวยควีนควีนสวยไปควีนนายรู้วิธีเล่นแล้ว ควีนนายต่อเลยควีนนายเซียนกว่าฉันเยอะเลย ต่อเลยควีนควีนไปต่อเลยควีน สวยควีน ไม่เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเกือบ
ไม่เป็นไรเขาจะแบกความหวังอันนี้ไว้เอง เราต้องเชื่อมั่น เขาจะชนะด่านนี้ไปให้ได้ นิดเดียวเองอ่ะ
ปุกก้าปุกก้า
เฮ้ยอีก6 วิเองนะจะยืนนิ่งกันจริงเหรอ ตายคู่นะเรียบร้อย อ้าว ทำไมนิ่งอ่ะ แตกหมด
อ้าว
โอ้ยจะชนะอยู่แล้ว โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ จบแล้วนะครับเราได้ใช้ไปหลายชีวิตมากแต่ก็เอาชนะ Squid Game ไม่ได้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้เราเล่นอีกนะฮะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
ครับผม บ๊ายบายครับ